สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาอู้กันม่วนๆเรื่องของกินเมืองเหนือบ้านเฮาดีกว่าเนาะ
สวัสดีครับ น่าสนใจเลยครับ
คือมีคำถามมาจากตี้หนึ่งเปิ่นสงสัยว่าแหนมที่ขายในถุงพลาสติกเนี่ย กับจิ้นส้มที่ห่อใบตองงามๆนะเจ้า มันอันเดียวกันก่อ
อืม
บางคนก็ว่าเออ อันเดียวกันแหละ แค่ฮ้องคนละจื้อ แหนมก็ภาษากลาง จิ้นส้มก็คือกำเมือง แต่บางคนก็ยืนยันเลยว่าบ่ใจ้มันต่างกันอยู่เน้อว่าอั้น
ครับครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ม่วนขนาดเลยครับ เพราะมันไปแตะเรื่องภูมิปัญญาของคนล้านนาแต๊ๆเลยนะครับ อย่างจิ้นก็คือเนื้อเนาะส้มก็คือเปรี้ยว จิ้นส้มก็คือเอาเนื้อสัตว์มาหมักเพื่อมันออกรสส้มๆนะครับ เก็บไว้กินเมิน
อ๋อ เข้าใจแล้วเจ้า งั้นเราลองมาเสาะผ่อกันเลยดีกว่าว่าที่เปิ้นอู้อู้กันมาเนี่ย กับข้อมูลวิธีแยะแต๊ๆแล้วเนี่ยมันมีไอ้หยังซ่อนอยู่พ้องเจ้า
ๆได้เลยครับ
ถ้าถามว่าต่างกันจะใด ที่หันเปิ้นอู้ในกระทู้เนี่ยก็ว่าต่างกันที่จื้อนี่แหละเจ้า แหนมเป็นภาษากลาง จิ้นส้มเป็นกำเมือง แล้วก็อาจจะเรื่องความละเอียดก่อแปลว่าหมูแหนมโรงงานเปิ้นอาจจะบดละเอียดหน่อยเนาะ
อ๋อครับครับ
ส่วนจิ้นส้มที่เจ้าบ้านเยะเปิ้นอาจจะสับๆเอา คนเลยรู้สึกว่าจิ้นส้มเนื้อหยาบกว่า แต่ลำกว่าจะอันนะเจ้า
อ๋อ เรื่องนั้นก็มีส่วนถูกครับผม แต่ว่าถ้าเข้าไปพอวิธียะจริง ๆ แล้วเนี่ย คือส่วนผสมหลักๆ มันเหมือนกันเลยครับ มีเนื้อหมู ส่วนมากเป็นเนื้อแดงเนาะ หนังหมูต้มซอย เกลือ หอมเตียมหรือกระเทียม แล้วก็ที่ขาดบ่ได้คือข้าวสุก เอามาคลุกๆ นวดๆ หมักไว้ให้มันส้ม
แม่นละเจ้า ตี้ว่านวดนี่สำคัญก่อเจ้า
สำคัญขนาดเลยครับ คือการนวดนี่มันไปซ่อยโปรตีนในเนื้อหมูนะครับ แอคติน ไมโอซินอะไรอย่างพวกนี้ พอเจอเกลือเข้าไปปุ๊บ โปรตีนมันถูกสกัดออกมา มันจะฮื้อเนื้อจิ้นส้มมันหนึบๆ เกาะตัวบุร่วน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ส่วนรสส้มเนี่ย มันมาจากแบคทีเรียตัวดีๆ ครับผม ที่มีในธรรมชาตินี่แหละ พวกเพดิโอโคกัสแลคโตบาซิลัสอย่างเงี้ยครับ มันกินข้าวสุก แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นกรดอ่อนๆ ที่เราฮ้องว่ากรดแลคติก
อ๋อ
ครับ มันเลยส้มแล้วก็เป็นการถนอมอาหารไปในตัวเลย
เข้าใจเลยเจ้า แสดงว่าข้าวสุกนี่บ่ใจแค่ส่วนผสมธรรมดาธรรมดา แต่เป็นอาหารฮื้อตัวดีๆ มันสร้างรสส้มขึ้นมานั่นเองเนอะ
แม่นแล้วครับผม
แล้วเวลาเฮาไปกาดเนี่ยเจ้า หันมีทั้งจิ้นส้มหม้อที่เปิ้นตักขาย แล้วก็แบบห่อๆมันเหมือนกันก็เจ้า
อ๋อ พื้นฐานก็อันเดียวกันครับ จิ้นส้มหม้อก็คือเปิ่นมักไว้ในหม้อหรือภาชนะใหญ่
ค่ะ
ๆ แล้วก็ตักขายตามน้ำหนักไป
ค่ะ
ส่วนแบบห่อก็คือเปิ่นแบ่งมาห่อแล้ว สะดวกเอาไปกินง่าย ห่อน้อยห่อใหญ่ก็ว่ากันไปครับ
อู้ถึงการเลือกนี่มีข้อมูลจากครัว .co เปิ้นบอกเคล็ดลับน่าสนใจเจ้า เปิ้นว่าถ้าใครได้ส้มแต้ ส้มจ้าดๆเลยเนี่ยหื้อเลือกห่อที่มันผ่อเก่าๆหน่อย สีซีดๆหรือถ้าเป็นห่อใบตองก็คือห่อใบตองที่มันเหลืองๆแห้งๆยิ่งแห้งยิ่งส้มว่าอั้น
อือฮึ ครับ แม่นแล้วครับ เพราะว่าใบตองมันจะค่อยๆ แห้งไปเนาะ ความส้มมันก็ค่อยๆ
ค่ะ
เกิดขึ้นเมินขึ้น แต่ถ้าใบตองหนาๆ มันก็จะส้มจ้ากว่า เพราะความชื้นมันยังอยู่
อ๋อ
สมัยก่อนเปิ้ลอาจจะชอบแบบใบตองหนาๆ แต่เดี๋ยวนี้ คนอาจจะอยากได้เนื้อนักกว่าใบตองเนาะครับ
อืมค่ะ
แม่นแล้วเจ้า แล้ววิธีกินเนี่ยเราจะเอาจิ้นส้มใหม่ๆ ที่ยังแดงๆ อยู่นี้เป็นยะจะได้กินคะ
โหอันนั้นลำเลยครับกินดิบเลยครับกินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆครับ
โหขนาดนั้นเลย ปิ้งพริกน้อยมากันนี่ เหมาะขนาด
น่ากินขนาด
แต่ถ้าเป็นจิ้นส้มเก่าที่มันส้มจ้าดจ้าดแล้ว อันนั้นเปิ้ลจะบ่ค่อยกินดิบละ เปิ้ลจะเอาไปแปลงกับข้าวครับ อย่างเอาไปคั่วใส่ไข่
อ๋อคั่วไข่ลำ
ครับ หรือที่เด็ดๆเลยคือเอาไปจอผักปลัง
ๆโอ้ยของกูกัดเลยเนาะเจ้า
แม่นล่ะครับ
อืม
แกงผักปลังใส่จิ้นส้มนี่เปิ้ลว่าเป็นของกูกันเลย หรือบางทีก็เอาไปมกไฟอ่อนๆเป็นจิ้นส้มหมก
หมกไฟหอม
ครับ บางตี้ก่อนมกเปิ้นตอกไข่ใส่ไปด้วยโหอุแล้วก็ตึงหาบ้านขนาดครับ
ๆกินดิบสดๆนี่ถ้าจะลำเนอะแต่ว่าเรื่องความปลอดภัยล่ะเจ้าสมัยนี้เปิ้นว่าจะใดพ้อง
ครับ ก็ ถ้าเป็นสมัยก่อนแต้ๆก็ยอมรับว่ามีความเสี่ยงอยู่พ่องครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปิ่นก็มีวิธีจัดการครับ อย่างแหนมหรือจิ้นส้มที่เป็นโรงงานผลิตเนี่ย บางเจ้าเปิ่นก็มีเทคโนโลยีมาซอย อย่างเอาไปฉายรังสีแกมมา
อ๋อเจ้า
หรือใช้เชื้อจุลินทรีย์ตัวดีๆ แบบคัดมาแล้วใส่ไปเลยในการหมัก คือเพื่อคุมคุณภาพลดเชื้อที่บ่ดีออกมาให้มันปลอดภัยขึ้น แล้วก็รสชาติคงที่สม่ำเสมอขึ้นครับ
โอ้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็เหมือนจะเคลียร์เลยเนาะเจ้าว่าแต้ๆแล้วแหนมกับจิ้นส้มเนี่ยโดยเนื้อแท้หลักการมันคืออันเดียวกันเลย
ครับผม
เป็นภูมิปัญญาคนเมืองเฮาในการถนอมเนื้อหมูโดยหมักที่มันส้ม
อืม
ที่มันต่างอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างวิธีผลิตบ้านเยี้ยโรงงานเยี้ย
ครับครับ
หรือการห่อจะใบตองจะถุงพลาสติกแล้วก็แล้วแต่คนชอบรสชาติชอบเนื้อสัมผัสแบบไหนมากกว่ากันเนาะเจ้า
แม่นเลยครับผม แล้วการที่เฮายังหันมีทั้งจิ้นส้มแบบดั้งเดิม ตียะต่างบ้าน ห่อใบตองขายในกาดเนี่ย แล้วก็ยังมีแหนมโรงงานที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ มาปรับปรุงเพื่อมันเก็บได้เมินปลอดภัยขึ้น มันก็สะท้อนให้หันว่าวัฒนธรรมการกินของเฮา มันก็ปรับตัวไปตามยุคสมัยเหมือนกันเนาะครับ
จริงเจ้า
น่าสนใจว่าต่อไปหน้าเนี่ย จิ้นส้มแหนมบ้านเฮามันจะมีหน้าตา หรือรสชาติเปลี่ยนให้แม้จะได้พ่องก่อหา
นั่นสิเจ้าก็น่าติดตามดูเหมือนกันเนาะ
ครับ น่าติดตามครับผม